คนโบราณว่าไว้ ลักษณะคนที่เป็นคู่บุญ คู่แท้กันมาแต่ชาติปางก่อน จะรู้สึกดีต่อกันแบบนี้ หนึ่ง แม้เจอกันครั้งแรกแต่สนิทกันได้เร็วมาก คุณทั้งสองจะคุยกันถูกคอมาก รู้สึกว่าคุยกับคนนี้แล้วมีความสุข อาจจะเป็นเพราะว่าความผูกพันที่เคยมีที่ผูกพันกันมานาน ทำให้คุณทั้งสองรู้สึกดีต่อกัน รู้สึกมีความสุขที่ได้เจอกัน ได้คุยกัน รู้สึกคุ้นชินตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จักกัน สอง มีศีลที่เสมอกัน ก็คือมีรูปแบบการใช้ชีวิต เป้าหมายในชีวิต ความคิดที่เหมือนเหมือนกัน อย่างเช่น ชอบเข้าวัดทำบุญเหมือนกัน และถ้าคุณทั้งสองพากันเข้าวัดทำบุญ ทำแต่ความดี ชีวิตก็ย่อมเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน ชีวิตก็จะไปสู่สิ่งที่ดีงามด้วยกัน ก็จะทำให้ชีวิตราบรื่น และผลบุญนั้นก็เลยทำให้ได้กลับมารักกันอีกครั้ง และเป็นคู่แท้ของกันและกันตลอดไป สาม คุณทั้งสองมีใจตรงกันอย่างบอกไม่ถูก บ่อยครั้งที่คุณทั้งสองคนมักจะมีความคล้ายกันในหลายๆเรื่อง ราวกับว่าเป็นคนคนเดียวกัน คุณทั้งสองใจตรงกันมาก และมีความคิดในลักษณะที่คล้ายๆกัน แต่ไม่ใช่การพยายามเลียนแบบกันนะ แต่เป็นความคล้ายกันโดยธรรมชาติ สี่ รู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้กัน คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกัน ด้วยความที่เป็นคู่แท้ของกันและกัน เวลาที่คุณทั้งสองอยู่ด้วยกัน มันจะมีความรู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุข รู้สึกปลอดภัย ไม่กังวลกับอะไรทั้งนั้น เพราะต่างคนก็ต่างเป็นความสุข เป็นความสบายใจของกันและกัน โดยที่ไม่มีใครต้องฝืน ห้า คุณทั้งสองเข้าใจกันเป็นอย่างดี ต่างฝ่ายต่างเป็นส่วนที่เติมเต็มให้กัน เหมือนแจกันกับดอกไม้ และถ้าคนหนึ่งใจร้อน อีกคนก็จะกลายเป็นคนใจเย็น เพื่อจบเรื่องราวที่เกิดขึ้น หก ระยะทางที่ไกลกัน มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับความรักของคุณเลย ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรมาขวาง จะมีปัญหาถาโถมเข้ามาแค่ไหน คุณทั้งคู่ก็อบอุ่นใจทุกครั้งที่นึกถึงกัน เหมือนกับว่าคุณทั้งสองจิตใจผูกพันกันมากกว่าร่างกาย แม้ตัวจะไกลกัน แต่ใจอยู่ใกล้กันเสมอ เจ็ด คุณทั้งสองคบกันแล้วมีแต่ความสุขมากกว่าความทุกข์ บางครั้งแค่มองหน้ากันก็รู้ใจแล้ว ไม่ต้องพูดกันก็รู้ได้ว่าอีกคนคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าความรักของคุณในครั้งนี้มันไม่ใช่คู่แท้กันจริงๆ ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร แต่จงจำไว้เสมอว่าจงอยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจกัน มันทำความดีคู่กันไป แค่นี้มันก็คือรักที่ดีแล้วนะ